อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับผมก็ มีลูกแบดอยู่ในมือผมนะครับ ชื่อว่าลูกแบดยี่ห้อ HYBRID นะครับ Made in ไต้หวันนะครับอ่า เป็น tournament grade นะครับ นะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูคุณภาพลูกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ลูกแบดมินตันนะครับ มีราคาที่สูงมากเลยนะครับ อันนี้ก็เลยให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่ ขนเป็นใบเต็มแบบนี้นะครับ นี่นะครับ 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 อ่า นี่นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งหลอดมีสิบสองลูกนะครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการ test ลูกแบดนะครับ ให้ดูวิถีนะครับ อ่า ครับ เดี๋ยวลอง test ดู นะครับ อ่า มา พี่โซ่อยู่ตรงนี้ก็ได้ผม นะครับ ผม test จากลูกเซฟก่อนนะครับ นี่ครับให้ดูครับ ดูวิถีลูก อ่า นะครับ อ่า ครับ โอ้ย วิถีดีนะ เนี่ย ตกพอดีเลยใช่ไหมเออเดี๋ยวลองดูลูกดาดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ครับมา ก็ speed ประมาณเจ็ดสิบหกนะครับ ใช้ได้อะ อ่า ลองตบ เออ อึ๊บ อึ๊บ เนี่ยราคา ราคาห้าร้อยเก้าสิบนะครับ เนี่ย ผมว่า ตีกันได้อะ ไม่น่าเกลียดนะครับ เออ ก็ก้านก้านหนาขนแข็งก็ ก็ไม่น่าเกลียดนะพี่นะ ในราคานี้นะครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ เรียบร้อย